I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are
สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาวรถบัสและรถบรรทุกทุกท่านครับ เจ้าคุณปู ISUZU TX นะฮะหัวยาว หกล้อ ปอบ้านไร่อานนท์นะครับ หัวสวยๆนะครับพี่น้อง อุปกรณ์ครบๆนะฮะ หายากแล้วครับทุกวันนี้ สภาพที่มาสวยขนาดนี้นะครับ คัสซี่ดามบนนะครับ หาหน้าก็ยังสวย เครื่องยนต์ Isuzu กาซับฝากระโปรงรับได้ครับ ไม่ต้องมีไม้ค้ำนะภายในยังสวยครับพี่น้อง ไม้ยังเป๊ะครับมีใครหาอยู่ไหมครับ ใครหาอยู่รีบเลยพี่น้อง รถคันนี้น่าจะบรรทุกอ้อยนะครับ เฟืองท้ายมิตซู คัสซีคันนี้ไม่ไม่ผุนะครับ คัสซีไม่ผุนะแคัสซียังแจ๋วๆอยู่เลยครับ พื้นไม้นะครับ ตามสภาพครับพื้นไม้ ถังน้ำมันเล็กนะครับเอ้ยรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันด้วยว่าถังน้ำมันมันเล็กจังเลย ถังนี้มันถึงหกสิบลิตรไหมเนี่ยพี่น้อง ถังเล็กมาก แสดงว่าเราต้องประหยัดน้ำมันมากนะครับนี่น้ำมันถังเล็ก ภายในอยู่ครบ ตรงนั้นเกียร์ slow ป่ะครับ คันนี้น่าจะมีเกียร์ slow นะฮะ บรรทุกหนักขึ้น ท้องไร่ท้องนาเนี่ยใช้ slow ช่วยนะครับ เบรก น้ำมัน คันนี้ไม่น่าแพงครับ แสนต้นๆครับ อันนี้ก็ รู้เลยครับฝีมือร่องรอยอารยธรรมครับเด็กๆ ฝากงานศิลปะไว้นะพี่น้องนะ <laughs> ขำๆครับขำๆ นี่ครับเสน่ห์ของ เจ้า TX นะฮะ ผมเคยอยากรู้นะว่า ตัวนี้เขาเขียนว่าอะไร ครับ มีเฮียท่านไหน ที่ รู้ไหมครับ น่าจะเป็นโลโก้ของบริษัทที่จำหน่ายในสมัยก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่คันนี้นี่สวยจริงครับ กันชนหมุด ทุกตัวนะครับ อยู่ครบนะฮะ เพจ อยู่ครบครับ สภาพครบๆอย่างนี้นี่ หายากนะครับ หายาก ไม่รู้ถูก ตาต้องใจพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ้างนะครับ สำหรับเจ้า ISUZU TX นะครับ เจ้าคุณปูนะครับ ถ้าไปศึกษาใน ประวัติรถ ISUZU TX เนี่ยฮะ บางทีก็เป็นสิ่งที่ น่าขนลุกอย่างนึงนะครับ เป็นอะไรที่ มันเหมือนมีตำนานหลายอย่างนะครับ อย่างโลโก้เนี่ยชฎาเนี่ย มาขึ้นตัวนี้ได้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ก็มีที่ไปที่มานะครับ มันก็เลยเป็นเจ้าตำนานของคุณปู่ นะครับ ใน รถ ISUZU TX นะครับ เหมือนเป็นทั้ง เป็นทั้งรถ และเป็นทั้ง เรื่องราว ตำนานเล่าขาน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายเพ้นท์ของพญานาคอย่างเงี้ยครับไอ้ไม่ลายเพ้นท์ในลายสักไอ้ลายแกะนะครับ เนี่ย เนี่ย หรือจะเป็นลาย เทพ นั่งบนดอกบัว ครับ เนี่ยครับ ศิลปะต่างๆที่ ฝังอยู่ใน ลายต่างๆเนี่ย มันมีที่ไปที่มานะครับ อย่างเนี้ย มัน มันถึงได้บ่งบอกถึงว่า เป็นเจ้าคุณปู่ เด็กๆรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่นะครับ ก็จะเล่นแต่รถใหม่ แต่ตำนาน ของเจ้าคุณปู่เนี่ยครับ TX เงี้ยนิสสันพวกนี้นะครับ ฮีโน่เงี้ยฮะรุ่นเก่าๆที่มีตำนานเล่าขานมาเนี่ยหลายท่านก็ไม่ทราบนะครับ อย่างตัวผมเองผมก็ไม่ทราบละเอียดนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีสิ่งที่ เกี่ยวข้องนะฮะถึงสามารถที่จะมา ลงรายละเอียดใน ตัวรถตรงนี้ได้นะครับ มันถึงเป็น สิ่งที่เรียกว่าคลาสสิกนะฮะเป็นสิ่งที่เรียกว่าคลาสสิก ที่มีค่านะครับ ส่งคุณค่า <coughs> แก่การรักษาไว้นะครับ ต่อไปเนี่ยก็ไม่มีเห็นแล้วครับ หัว TX สภาพอย่างนี้ไม่มีเห็นแล้วต่อไปน้อยนะครับ จะน้อยนะครับ นับวันนี้ก็สภาพมาแบบ เต็มๆอย่างนี้วิ่งได้ขับได้เนี่ย โอ้ยากครับยาก ยากนะฮะ คลิปก็คลิปนี้อาจจะมีสาระบ้างไม่สาระบ้างก็ ฝากพี่น้อง ที่ทราบ ข้อมูลรถรุ่นนี้นะครับ หรือรูปประวัติเนี่ยก็ คอมเมนต์บอกด้วยครับ หรือเฮียท่านไหนรู้จักว่าไอตัวโลโก้ที่ผมถามเมื่อกี้เนี่ยอ่านว่าอะไรเงี้ยก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่กดติดตามรับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ